ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แจ็คซ่าพาซ่อมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการถอดแผงจิ้งหรีดนะครับทำไงไปดูกัน ครับผมก็เดี๋ยวเริ่มจากการถอด ก้านปัดน้ำฝนออกนะครับ ก็ก้านปัดน้ำฝนนะครับมันจะมีจุกยาง นี่เราแกะได้เลยนะแกะได้เลยครับเป็นจุกยาง แล้วก็เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ก็ก่อนจะถอดนะครับเราก็ mark ตำแหน่งไว้ ครับ อันนี้ผม mark ไว้แล้วนะครับเบื้องต้น ครับผม ก็ทำการ mark นะครับว่าตรงไหนเนาะอันนี้ผม mark ไว้แล้ว โอเค ครับ ก็ mark ทั้งสองตัวนะครับ mark ไว้เลย โอเคเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวถอด เป็น เบอร์สิบสองแล้ว โอเค ครับ อ่ะก็ยกออกนะครับ ลองโยกงัดหน่อย โอเคผมมีตัวช่วยนิดนึงลองดูว่าได้ไหม โอเค ลองดู ลอง โอเคครับ และ ก็เก็บไว้ อีกตัวก็ข้างบนครับเหมือนกัน ครับ โอเคตัวหนึ่ง ครับเป็นจุกยางเนาะ เหมือนกันซึ่ง ผมก็ได้ขีด mark ไว้แล้วนะครับ mark ไว้ mark ไว้แล้วตำแหน่ง นะครับ แล้วก็ ลองโดนกระจกกับสีนะครับ เดิมก็ ลอง โอเค ครับอ่ะออกแล้ว ต่อไปก็ จะถอดกิ๊บก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรง เดี๋ยวเราถอดกิ๊บล็อกออกก่อนนะครับ ซึ่งซ้ายขวามันจะมีน็อต เป็นเอเป็นสกรูนะครับ เราแฉกตัวหนึ่งเนาะ ก็คลายออกก่อนก็ได้ครับ มีสองข้างเลยนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีคลิปล็อกอยู่ข้างในเดี๋ยวเราค่อยถอดนะครับถอดนี้ไปก่อน โอเคแล้วก็จะมีคลิปตัวหนึ่งอยู่นี้ เดี๋ยวลองหาวิธี โอเคครับ มันจะเลยแล้วกรอบแล้วด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอันใหม่มาใส่นะครับมันจะมีอยู่ โอเค ออกแล้วหนึ่งเดี๋ยวเหลือฝั่งนู้นครับ ต่อไปเราก็เปิดฝากระโปรงนะครับ โอ เค ฝากระโปรง เปิดฝากระโปรง เพื่อจะเอาลูกยาง ตัวรอง น้ำไม่เข้านี่ออก เพื่อนๆที่อยากให้สอนวิธีการถอดแผงจิ้งหรีดนะครับเพราะว่าความหมายเขาคือต้องการจะหาที่กันไม่ให้มันหนูเข้าเนาะครับ แต่จริงๆในแผงจิ้งหรีดเข้าลำบากอยู่หรอกครับ แต่ว่ามันมีรูข้างๆอยู่ตรงนี้รูหนึ่งนะครับ ที่เป็นทางเข้าของผมก็เข้าเหมือนกันครับ หนูมีเยอะเหมือนกันแถวบ้าน ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถอดดูแล้วค่อยปิดนะครับ โอเคคราวนี้เหลือยางที่มันเป็นตัวปิด ปิดแผงจิ้งหรีดตรงกับฝากระโปรงนะครับไม่ให้น้ำมันไหลเข้ามาในห้องเครื่อง ครับ มันจะมีล็อกที่เป็น หูล็อกของยางอยู่ นะครับ มันจะมีหูล็อกที่เป็นหูล็อกของยางอยู่ หูล็อกของยางมันจะเป็นปีกสองข้างแหลมๆเนาะเราต้องโยกออกทีละข้างนะครับ เราจะดึงออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหักแล้วมันจะที่ล็อกไม่อยู่นะ ครับ อาจจะต้องค่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆนะครับ ค่อยๆ เดี๋ยวถ้ามีแหนบได้ไหมเนาะครับลองดู เดี๋ยวลองจิ้มดูนะครับแป๊บ ไม่เป็นไรเอายางออกดีกว่านะครับอย่างนี้ครับ โอเคค่อยๆนั่นนะครับเดี๋ยวมันจะขาดนะมันจะเป็นรูอย่างนี้ ครับ ตอนเราเข้าเข้าทีละข้างอย่างนี้นะครับ โอเคครับมันจะล็อกยางนี้ไว้อยู่ครับ ทั้งแถบเลยนะครับ ถ้าจะงัดขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องกลัวว่าเดี๋ยวพลาสติกมันนานแล้วมันกรอบนะเดี๋ยวจะ หาใส่ลำบากเนาะมันก็ดึงมาอย่างนี้เลยคราวนี้นะครับ ดึงแล้วก็หาอะไรงัดสักหน่อยนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับออกแล้วนะครับ ยางแผง กดไปข้างนึงนะครับ โอเคออกแล้วนะครับดึงไปข้างนึง โอเค โอเคครับ โอเคครับยางออกมาแล้ว ก็ พาไว้ก่อน ครับพอยางออกหมดเสร็จก็ เดี๋ยวมาเอาสกรูฝั่งนี้ออกนะครับ มาครับ ก็เหมือนฝั่งนู้นครับมีตัวหนึ่ง เป็นเกลียวปล่อยเนาะเป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับโอเคตรงนี้ก็มีสกรูมีกิ๊บล็อกตัวหนึ่งนะครับ เป็น เป็นปากสกรู คลายออกมา โอเคแบบนี้ เพราะว่ามันล็อกกับชิ้นนี้ไว้นะ นะครับเนี่ยมันล็อกไว้อย่างนี้นะมาดูครับ เมื่อกี้มันมีล็อกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ล็อกตัวข้างๆนะครับแล้วก็ดึงถอยมาอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวลองดึงออกดูออกได้ไหม น่าจะติดขอบข้างตัวนี้ โอเค นี่ชิ้นด้านข้างนะครับโอเค ก็เหลือชิ้นยาวนะครับ หักเงิน นะครับ ยาง ยางนี้ออกเลยนะครับ มันก็แข็งแล้วครับจะได้เปลี่ยนเหมือนกันแล้วครับ โอเคครับ ตรงแผงจิ้งหรีดมีกิ๊บล็อกอีกข้างในนะครับ กิ๊บล็อกขาวๆนะ โอเค ผมเอา อุปกรณ์ช่วยงัดแล้วกันนะครับ โอเคครับเหลือฝั่งนู้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูหน้าตามันแล้วกันว่าเป็นกิ๊บแบบไหนนะครับ ออกแล้ว โอเคครับ ครับผม ก็แผงจิ้งหรีด ออกมาแล้วนะครับ ก็ข้างหลังมันเป็นกิ๊บแบบนี้นะครับ อ่าตอนงัดค่อยๆงัดนะเป็นกิ๊บขาวๆอย่างนี้นะครับ ครับ นี่งัดหักแล้วเนี่ย หักไปแล้วนะครับหักไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรมีตัวอื่นล็อกยังพอล็อกได้นะครับ ก็เราก็เดี๋ยวค่อยหาซื้อมาใส่แล้วกันครับถ้าเกิดมีโอกาสนะ โอเคครับ ครับผมก็เดี๋ยวเคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เบื้องต้นเนาะเดี๋ยวมาใส่คืนนะครับโอเคเริ่มเลยครับ ก็ด้านเดิมเนาะเข้ามาก่อนนะครับ อ่ามันจะมีล็อกข้างในตรงนี้ มันจะมีฝานี่กดอยู่นั้นต้องเอาไฟข้างในนั้นต้องง้างชุด อ่ากาบข้างตรงกระจกหน้านี่ออกหน่อยนะครับ อ่าง้างสักหน่อยนะครับเพื่อจะสอด ฝังเข้ามา ดูกิ๊บถ้ามันตรงแล้วก็ กดได้เลยนะครับ กิ๊บที่อยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้เนาะกิ๊บที่อยู่ข้างหลัง ก็ถ้าตรงแล้วก็กดได้เลยครับ โอเคครับ โอเคเดี๋ยว เรากิบล็อกลงให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเอายางแผงจิ้งหรีดใส่นะครับเดี๋ยวค่อยสกรูล็อก โอเคครับ เอาตรงนี้ก็ได้ ครับก็สอดเข้ามาข้างล่างเหมือนกันนะครับ มันจะมีเขี้ยวไว้สำหรับยันล็อกไว้นะครับไม่ให้มันไม่ให้มันลอยขึ้นอย่างเงี้ย ตัวตัวแป้นเนี่ยนะครับ โอเคเราหาวิธี ค่อยหามุมเข้านะครับ โอเคครับนะล็อกละ อันนี้ก็เสียบเข้า โอเคครับ นะ แล้ว เดี๋ยว ฝั่งนี้ล็อกสกรูได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ล็อกสกรูได้เลยให้มันตรงรูแล้วก็ ไขสกรูล็อกเลยนะครับ โอเคของนี้มีอะไรนะครับคราวนี้เราก็ใส่ยางแผงจิ้งหรีดนะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้มันอยู่ฝั่งนี้เป็นหลักนะเพราะว่ายางแผงจิ้งหรีดผมมันแข็งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมหา สั่งมา ใช้ ทีนะครับ เดี๋ยวผมหามาเปลี่ยนใหม่ครับ โอเค เข้าไปแล้วก็สอดล็อกเลยครับ โอเคครับโอ เคครับ ก็งัดเข้าไปหน่อยนะครับอย่างนี้ให้มันง้างเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะมีกิ๊บ เขี้ยวล็อกของมันอยู่ ตัวนี้ก็เริ่มแข็งแล้วล่ะครับเริ่มแข็งแล้ว ผมจะไปฝั่งโน้นนะเดี๋ยวล็อกไว้ครับโอเคเดี๋ยวใส่ ล็อกเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่นี่เลยแล้วกัน ใส่สกรูล็อกตัว ครับอ่ะ ใส่สกรูล็อกตัว แผงจิ้งหรีดเลยฝั่งนี้ นะครับ โอเค ตึงนิดนึงก็พอนะไม่ต้องเยอะ โอเคเดี๋ยวผมไล่คลิป โอเคครับ ก็เริ่มแข็งแล้วล่ะครับล็อกไม่ค่อยอยู่แล้วแผงจิ้งหรีด โอเค ครับ เดี๋ยวเราค่อยเอา อันนี้ล็อกทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราใส่ยาง นี่เลย ครับครับก็ลองใส่ตัว กิฟล็อกยาง รีดน้ำเนาะเดี๋ยวเอาใส่คืนนะครับ ก็กดลงไปเรื่อยๆครับ ลงไปเลยสามรู โอเคไปฝั่งนู้น โอเคครับ ฝั่งนี้ล็อกกิ๊บแล้วเหลือฝั่งนู้นนะครับ อืมผมไป อันเก่า อันเดิมแล้วกัน โอเค โอเคครับ ส่วนนี้ก็ โอเคครับ อ่ะเหลือ เราก็ปิดฝากระโปรงเดี๋ยว ปิดฝากระโปรงเพื่อจะได้ใส่แป้งปัดน้ำฝนคืนครับ โอเคครับใส่ การปัดน้ำฝนคืน ครับ ก็ใส่ให้ตรงมาร์คที่ถอดแล้วกันนะครับ ครับแล้วก็เอาล็อก ครับ ครับ ครับตรงนี้หน่อยก็พอ ครับ นี่หนึ่งตัว ครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมปิดจุกครับ โอเคครับก็ เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับการถอดแผงจิ้งหรีดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ